มาเคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับการที่ว่าถ้าน้องอุตานั้นเป็นลูกสาวของแชงค์จริงๆและลูกของมากิโนะเนี่ยมันจะควรเป็นลูกของใครกันล่ะเท่ากับว่าแชงค์กับมากิโนะแห้วแล้วหรือเปล่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปเก็บตกต่อเนื่องมาจากประเด็นนะครับที่มีการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับลูกสาวของแชงค์นะครับอย่างน้องอุตะนะครับน้องที่มาพร้อมกับเสียงเพลงที่มีการเฉลยแล้วครับว่าเธอคนนี้แหละคือลูกสาวของแชงคูดนะครับใน movie ฟิล์มเรดซึ่งแน่นอนนะครับก็ทำให้แฟนคลับวันพีชบางส่วนรู้สึกเสียดายนะครับโอ้โหถ้าแบบนี้เนี่ยลูกมากิโนะจะเป็นลูกของใครกันล่ะแล้วก็นะครับมันจะมีประเด็นเก็บตกนิดหน่อยละกันก็จากที่ได้ไปดูตัวอย่าง movie มานะครับโอเคคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เป็นควันหลงเก็บตกละกันเกี่ยวกับนะครับเรื่องอุตะลูกสาวของแชงนะครับหรือลูกของมากิโนะนั้นนะครับสรุปแล้วเนี่ยเป็นลูกของแชงหรือเปล่าวันนี้นะครับเราลองมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันดีกว่านะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็รู้สึกสงสัยเสียเหลือเกินว่ามันจะเป็นลูกสาวของแชงหรือเปล่าหรือว่านะครับลูกของมากิโนะนั้นน่ะจะเป็นลูกของแชงหรือเปล่าก็โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับก็พยายามจะพูดแบบจัดหนักจัดเต็มให้ละกันเนาะเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็ยังรู้สึกค้างคาอยู่นะครับเกี่ยวกับการปรากฏตัวขึ้นนะครับของลูกสาวของแชงแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและนะครับไปดูสิ่งนี้กันก่อนก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบอ่านการ์ตูนมังงะทุกคนเลยถ้าคุณไม่รู้ว่าจะหาการ์ตูนที่ไหนหรือไม่มีการ์ตูนให้อ่านฟรีทุกคนนั้นห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับแอป iManga แอปนี้บอกเลยแหละครับว่าโหลดฟรีที่ Play Store นะครับหรือว่าใน App Store เพียงแค่คนในช่องของเรานั้นนะครับพิมพ์คำว่า IMANGA หรือว่าถ้าอ่านตรงตัวนะครับว่า iManga แล้วก็ค้นหานะครับก็จะเจอเลยนะครับโดยโหลดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์โดยตรงเลยแถมแอปในตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมด้วยนะครับพิเศษสำหรับช่องเราเลยโดยมีกิจกรรมมีสิทธิ์ลุ้นเงินสด 4,000 บาทฟรีเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแอปนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างโดยแน่นอนนะครับก็จะมีหลายแนวเลยนะครับอย่างเช่นแนวสไตล์ที่ผู้ชายอย่างพวกเราชอบไม่ว่าจะเป็นแนวการ์ตูนแฟนตาซีแอคชั่นหรือแม้กระทั่งสยองขวัญนะครับมีอยู่หมดครบเลยนะครับทุกการ์ตูนนั้นเป็นภาพสีแทบทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนั้นนะครับก็สามารถกดเข้าไปในแอปนะครับแล้วก็ไปค้นหาในหน้าหมวดหมู่นี้ได้เลยนะครับแล้วก็บอกด้วยนะว่าชอบเรื่องไหนกันบ้างหรือถ้าใครนะครับชอบแนวแบบการ์ตูนแนวผู้หญิงนะครับก็คือชอบแบบแนวการ์ตูนความรักย้อนยุคต่างโลกดราม่ามีหมดทุกอย่างเลยโดยเฉพาะการ์ตูนแนววายก็มีนะครับมีเยอะมากด้วยภาพสวยเนื้อเรื่องสนุกนอกจากนี้นะครับแอปยังมีรับเพชรฟรีที่ศูนย์กิจกรรมโดยมี login รับเพชรฟรีหรือจะทำภารกิจรับเพชรฟรีก็ยังได้เลยนะครับอีกทั้งแอปนี้จะอัปเดตตอนใหม่ทุกวันอ่านตามใจชอบได้เลยส่วนเรื่องกิจกรรมแจกเงิน 4,000 บาทฟรีนะครับกติกา ง่ายๆ โดยขั้นตอนแรกนะครับเพียงแค่คุณนั้นโหลดแอปนี้นะครับแล้วก็ให้ 5 ดาว ส่วนขั้นตอนที่ 2 แคปรูปที่ให้ 5 ดาวนะครับไปโพสต์ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็แชร์โพสต์กิจกรรมนี้ไปยัง Facebook ของตนเองนะครับส่วนขั้นตอนที่3นะครับชวนเพื่อนๆมากดไลค์คอมเมนต์ยิ่งไลค์ยิ่งเยอะนะครับมีโอกาสลุ้นรางวัลยิ่งมากขึ้นไปอีกแจกเงินสด 4,000 บาทฟรีเลยนะครับแอปดีๆการ์ตูนเยอะนะครับเพื่อนๆอย่าพลาดนะครับโหลดได้ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์โดยตรงมาอ่านการ์ตูนด้วยกันนะทุกคนโอเคครับเรามาเข้าประเด็นของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับลูกสาวของแชงค์ที่ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งแน่นอนนะครับหลายคนก็รู้สึกสงสัยแหละครับว่าแชงคูดนั้นนะครับมียาซบเป็นไอดอลหรือเปล่านะครับทิ้งลูกทิ้งเมียนะครับเพื่อตามฝันของตนเอง ซึ่งถามว่าประเด็นนี้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับกับประเด็นที่ว่าพี่แกนั้นทิ้งลูกนะครับเพื่อแบบว่าไปตามฝันของตนเองจริงๆมันก็มีความเป็นไปได้นะเพราะหากกรณีนะครับลูกของมากิโนะนะครับเป็นลูกของแชงคูดนะครับปัจจุบันนี้พี่แชงเราก็ทำกรณีเดียวนี้อยู่นะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับพี่แกนั้นไม่ได้อยู่หมู่บ้านฟูซาตลอดแน่นอนยังต้องออกเดินทางนะครับอยู่ในทะเลแถบแกรนด์ไลน์นะครับแถบนิวเวิลด์อยู่เหมือนเดิมแน่นอนส่วนประเด็นเรื่องน้องอุตานะครับอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากคำพูดของแชงนะครับที่บอกอุตาแหละครับว่าถึงยังไงนะครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเธอนั้นเนี่ยก็ยังเป็นลูกสาวของฉันอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งไอ้คำพูดนี้เนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะครับมันไม่ใช่คำพูดนะครับของคนที่เป็นพ่อนะครับพูดกับลูกสาวตัวเองแท้ๆแน่นอนซึ่งน่าจะเป็นคำพูดนะครับที่แชงนั้นนะครับน่าจะพูดกับอุตานะครับในฐานะที่แบบว่าอุตานับถือแชงเป็นพ่ออะไรแบบนี้เป็นพ่อบุญธรรมอะไรมากกว่านะครับซึ่งผมว่าน้ำหนักตรงนี้มันเยอะมากกว่าเยอะเลยในการที่จะมาเฉลยนะครับว่าทางด้านของอุตานั้นเป็นลูกสาวของแชงจริงหรือไม่และอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าเนื้อเรื่อง movie นั้นส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลักของการ์ตูนเรื่องวันพีซแบบแทบจะ 100% เลยคือว่าง่ายนะครับแทบไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลักเลยนะครับซึ่งบางคนจะบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็เนื้อหาส่วน movie เนี่ยก็คือคนนี้เป็นลูกสาวของแชงจริงๆก็ได้แต่ก็อย่าลืมละกันนะครับว่าหากทำแบบนั้นจริงๆนะครับแบบว่าทางด้านของอุตานั้นเป็นลูกสาวของแชงจริงๆนะครับก็จะทำให้นะครับเกิดความสับสนแน่นอนในอนาคตนะครับหากเนื้อเรื่องในมังงะมีลูกของแชงปรากฏตัวขึ้นหรือนะครับก็จะเป็นประเด็นถกเถียงไปอย่างยาวนานเลยแหละครับว่าไอ้น้องอุตาเนี่ยเป็นลูกสาวของแชงจริงหรือเปล่าควรนับในจักรวาลหลักหรือไม่ซึ่งส่วนนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เถียงกันอย่างยาวนานแน่ๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าน้องอุตานี้นะครับไม่น่าใช่ลูกที่แท้จริงของแชงคูดละกันเนาะส่วนประเด็นที่หลายคนบอกว่าและสมมติถ้าอุตาเนี่ยเป็นลูกจริงๆของแชงคูดก็เสียดายสิเท่ากับว่าลูกของมากิโนะนั้นจะเป็นลูกของใครกันล่ะผมต้องพูดก่อนละกันนะครับว่ามนุษย์ผู้ชายนั้นนะครับไม่จำเป็นนะที่จะต้องมีเมียได้แค่คนเดียวนะครับหรือไม่จำเป็นนะที่ต้องมีลูกกับเมียได้คนเดียวคือพี่แชงเราจริงๆเนี่ยถึงแม้อุตาสมมตินะถ้าเป็นลูกนะครับของแชงจริงๆก็ไม่แปลกนะถ้าแชงนั้นนะครับจะไปมีเมียเพิ่มนะครับเป็นมากิโนะนะครับแล้วก็มีลูกนะครับกับมากิโนะนะครับที่หมู่บ้านฟูซา จึงขอสรุปให้นิดนึงละกันนะครับต่อให้ประเด็นนะครับอุตะนั้นเป็นลูกจริงๆหรือลูกไม่จริงของแชงคูดไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเรื่องลูกมากิโนะนะครับว่าแชงนั้นจะเป็นพ่อของเด็กหรือไม่นะครับเพราะว่าจะเกิดกรณีไหนก็แล้วแต่และยิ่งประเด็นนะครับน้องอุตะนั้นไม่น่ามีแม่ด้วยนะแชงคูดนั้นนะครับพี่แกจะมีเมียใหม่จะมีลูกใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับไม่ใช่เรื่องผิดด้วยนะผมบอกไว้ก่อนก็เลยแต่ว่าถ้าใครนั้นที่ยังเป็น FC นะครับเชียร์นะครับให้เรือของน้องมากิโนะกับน้องแชงคูดเนี่ยได้คู่กันจนมีลูกนั้นนะครับก็ยังเชียร์ต่อไปได้นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับมันไม่ได้เป็นผลกระทบกันอยู่แล้วเกี่ยวกับประเด็นนะครับเรื่องมีลูกหรือไม่มีลูกส่วนประเด็นเรื่องลูกมากิโนะนั้นจะเป็นลูกของแชงค์หรือเปล่านั้นนะครับจริงๆแล้วอาจารย์โอดาเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยชัดเจนอะไรละครับแต่นะครับอาจารย์แกนั้นเนี่ยก็ใบ้มานะครับแทบจะเกือบจะหมดแล้วนะครับคือเอาง่ายๆนะครับมันก็น่าจะเป็นลูกของแชงค์นั่นแหละเพราะไปดูนะครับจาก Q&A นะครับหรือนะครับ SBS นะครับที่อาจารย์โอดาเคยแบบว่าตอบเอาไว้นะครับก็คือมีคนถามอาจารย์แหละครับว่ามีเรื่องน่าสงสัยครับคือหน้าแรกของตอนที่ 614 เนี่ยคุณมากิโนะอุ้มเด็กทารกอยู่ใช่ไหมสรุปเด็กทารกนั้นคือลูกของคุณมากิโนะหรือครับส่วนป้าป๋านั้นน่ะคือผมใช่หรือเปล่านะครับอาจารย์แกก็ตอบกลับไปในทันทีมันไม่ใช่เองโว้ยอ่ะลืมตัวไปหน่อยแต่ว่านะคุณมากิโนะน่ะก็เป็นแม่คนกับเขาแล้วล่ะครับถ้าทางมีความสุขจังนะป้าป๋าเนี่ยคงจะเป็นคนนั้นน่ะ คนคนนั้นแหละซึ่งแน่นอนนะครับไอประโยคคนคนนั้นแหละเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วอาจารย์แกนั้นก็มักจะเชื่อมโยงไปกับแชงค์เสมอเลยซึ่งแน่นอนนะครับถามว่าเนี่ยคนรอบตัวนะครับของมากิโนะเนี่ยที่แบบว่าควรจะเป็นคนคนนั้นแหละนะครับจะเป็นใครล่ะมันก็เป็นแชงค์นั่นแหละครับมันจะเป็นใครได้นะครับส่วนประเด็นที่หลายคนแบบว่ามโนว่าเป็นเอสหรือเปล่าเป็นลูฟี่หรือเปล่าคือพวกเองตัดไปได้เลยไม่มีทางอยู่แล้วนะครับก็คือก็น่าจะเป็นแชงค์นั่นแหละส่วนประเด็นที่ว่าแล้ว2คนนี้เนี่ยไปได้กันตอนไหนเนี่ยก็คือออกจากหมู่บ้านฟูซามาหลายปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ลูฟี่เด็กๆก็อาจจะเป็นช่วงนะครับ time skip 2 ปีนี่แหละที่ลูฟี่นั้นไปฝึกนะครับมันก็มีเวลาทุ่มเทไปนะหากจะมีลูกกันก็เลยทำให้นะครับไอ้เรื่องประเด็นนะครับไอ้ลูกมากิโนะถึงแม้ว่าอาจารย์นั้นจะไม่ได้เปิดเผยแบบ 100% แต่เชื่อว่านะครับก็คงจะหนีไม่พ้นแชงคูดนั่นแหละครับส่วนประเด็นที่ว่าจะมีการเฉลยหรือเปล่าในอนาคตเชื่อว่าต้องเฉลยนะประเด็นนี้นะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับและอาจารย์แกนั้นก็คงจะไม่ค้างคาเอาไว้หรอกครับซึ่งอนาคตเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีแหละครับว่าจะมีการเปิดในรูปแบบไหนคลิปนี้นะครับจริงๆเนี่ยทำมาก็เพื่อจะเคลียร์นะครับคือหลายคนเนี่ยคิดว่าพอแบบว่าแชงนั้นถ้ามีลูกกับไปเป็นน้องอุตะจริงๆเท่ากับว่าลูกมากิโนนั้นจะไม่ใช่ลูกของแชงหรือเปล่านะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าทางด้านของแชงคูดนั้นสามารถผลิตลูกได้ตลอดนะคือพี่แกสามารถมีเมียได้ทุกอำเภอทุกตำบลทุกเกาะได้เลยนะถ้าพี่แกอยากจะมีนะครับจึงทำให้การที่พี่แกนั้นเคยมีลูกเป็นน้องอุตะนะครับและจะมีลูกกับมากิโนะอีกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับโอเคผมว่าทุกคนคงเข้าใจที่ผมสื่อแล้วใช่ไหมล่ะครับคลิปนี้ก็พยายามทำอธิบายนะครับให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็ให้เข้าใจกันนะครับเหมือนกับเราเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ในการพูดคุยกันและเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับไม่จำเป็นต้องคลิปหนักๆนะคลิปเบาๆแบบนี้ผมก็ชอบทำนะไม่เหนื่อยดีสนุกด้วยนะครับในการพูดคุยกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ request มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ